สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเต้น Gangnumstyle แบบมั่วๆ ก็ แต่ว่าจะถ่ายให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเต้น Gangnumstyle กันนะคะ โอเคค่ะ เริ่ม คือเรายังเต้นไม่ค่อยจะเก่งกันเท่าไหร่นะ
그 위에 나는 baby baby 나는 뭘 좀 아는 You know what I'm saying. 오빤 Gangnumstyle.
โอ๊ย
오빤 Gangnumstyle.